เครื่องยนต์คูโบต้า ZT หนึ่งสี่ศูนย์ Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ใส่รถอีแตนนะคะ จะเป็นตัวติดไดนะคะ เป็นตัวติดไดนะคะ แบบนี้ไปใส่รถอีแตนนะคะ ลูกค้า เดินทางมาจากตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดนะคะ บ้านสาสุขนะคะ ไปใส่อีแตนนะคะ เป็นนี้เป็น ZT หนึ่งสี่ศูนย์ Plus ประกัน สาม ปีจากบริษัทคูโบต้านะคะ ราคาค่าตัวตัวนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ห้าหมื่นสี่พัน บาท เป็นตัว ZT หนึ่งสี่ศูนย์ ติดไดสตาร์ทนะคะ ถ้าติดไดสตาร์ทเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัว อี เอส นะคะ ไม่มี ไม่มีกุญแจนะคะ จะเป็นใส่รถอีแตนนะคะ จะติดไดแบบนี้ แล้วก็มูเล่ก็จะเป็นฟันเฟืองแบบนี้นะคะ ห้าหมื่นสี่พัน บาท ประกัน สาม ปีค่ะ ลูกค้านำรถมาใส่เองนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยู่ไม่ไกลจากร้านนะคะ ตำบลคลองขาม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ใกล้ๆเรานี้เองนะคะ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ZT หนึ่งสี่ศูนย์ Plus นะคะ ราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นเลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เสือกฟางเข้าบืดได้อยู่ข้างนั่น อ่า นั่นแหละค่ะ อ่ะมามาไหนแล้วเนี่ยไอ้วะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราขายเงินสดเงินผ่อนนะคะ ให้กับลูกค้าในเขตพื้นที่ภาคอีสานนะคะ เบอร์โทรติดต่อร้าน ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด นะคะ ได้เครื่องใหม่ไปใส่งานทนๆจากคุณพี่บัดที่นี่ ใส่งานยาวๆเลย
ใส่ดอกเนาะหน้าเนาะ
จ้ะ ติดตั้งรถเมียนี่ใส่รถอีแตน
จ้า
<laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า
เนี่ยตัวนี้มาหักหัว